I T Corner.
สถาบันภาษา มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านภาษาต่างประเทศ ให้แก่นักศึกษาและบุคลากรทั่วไป ศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ดำเนินการจัดอบรมอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมพึงพอใจ ศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ บริการฝึกอบรม บริการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ รถห้องเรียนห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ นำความรู้สู่ชุมชน E-testing มิติใหม่ทางการสอบที่ทันสมัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ไอ ที Corner นะคะ ที่หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิชาการด้านคอมพิวเตอร์กับเจรนัยเล็กโป้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาร์ ยู ที วี กับเรื่องราวที่น่าสนใจตลอด สามสิบ นาทีในรายการสำหรับวันนี้เรามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้ก็จะพานักศึกษาและก็ท่านผู้ชมไป ดูในเรื่องของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมาใช้กับการลงทะเบียนของมหาวิทยาลัย เรามีรูปแบบการลงทะเบียนเนี่ยสี่รูปแบบ เพื่อให้นักศึกษาสะดวกในการลงทะเบียนนะฮะว่าจะเลือกรูปแบบในการลงทะเบียนเนี่ยแบบไหน เช่น การลงทะเบียนในระบบออนไลน์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรามีเคาน์เตอร์จำนวน ห้าสิบหก เคาน์เตอร์ที่อาคารเวียงคำชั้นหนึ่ง นักศึกษาที่มาที่รามคำแหงนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาลงทะเบียนที่อาคารเวียงคำได้ โดยในการลงทะเบียนนั้นเนี่ยนักศึกษาจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีก็จะเสร็จสิ้น พร้อมกับการจ่ายเงินแล้วก็นักศึกษาจะได้ใบเสร็จ ลงทะเบียนทันที โดยในแต่ละวันนั้นเนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยสามารถที่จะรับลงทะเบียนได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะการลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์พื้นฐาน แล้วก็การลงทะเบียนผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส
นอกจากการลงทะเบียนออนไลน์แล้ว ยังมีการลงทะเบียนอีก สาม ช่องทาง นั่นก็คือการลงทะเบียนผ่านทางอินเทอร์เน็ต การลงทะเบียนทาง เอส เอ็ม เอส และการลงทะเบียนทางโทรศัพท์พื้นฐานค่ะ สำหรับการลงทะเบียนเรียนทางอินเทอร์เน็ต เปิดบริการให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มีบัตรประจำตัวนักศึกษาแบบวีซ่าอิเล็กตรอนของธนาคารทหารไทย สามารถลงทะเบียนเรียนและชำระเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต ภายในวันและเวลาที่กำหนดในแต่ละภาคเรียน โดยนักศึกษาต้องนำเงินเข้าบัญชีบัตรนักศึกษาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน สิ่งที่ควรทราบก่อนการลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ต ก็คือ ต้องตรวจสอบวิชาที่เปิดสอน และรับทราบคำแนะนำการลงทะเบียน รวมถึงค่าธรรมเนียมการศึกษาค่ะ หลังจากลงทะเบียนตามขั้นตอนแล้ว ก็เข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนเรียนประจำภาคได้เลยค่ะ วิธีต่อมานั่นก็คือ การลงทะเบียนผ่าน เอส เอ็ม เอส ขั้นตอนของการลงทะเบียน หลังจากเข้าสู่เมนูข้อความในโทรศัพท์มือถือแล้ว ให้พิมพ์ N หรือพิมพ์ G ตามด้วยรหัสนักศึกษา วันเดือนปีเกิด รหัสศูนย์สอบ รหัสวิชา แล้วส่งไปที่เบอร์ สี่ห้าหกสามหกหกหก โดยที่ตัวอักษรเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ และต้องมีเงินในบัญชีธนาคารทหารไทย มากกว่าจำนวนเงินที่จะชำระค่าลงทะเบียน และมีเงินคงเหลือไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาท เมื่อลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับ และแจ้งค่าหน่วยกิตที่ลงทะเบียน หลังจากนั้นให้ยืนยันการลงทะเบียน กด Replay หรือตอบกลับ พิมพ์ Y ตามด้วยเลขอ้างอิงการลงทะเบียน แล้วส่งข้อความ ระบบจะส่งกลับที่เบอร์ สี่ห้าหกสามหกหกหก และตรวจสอบเงินในบัญชีบัตรนักศึกษาธนาคารทหารไทย พร้อมตัดเงินตามจำนวนที่แจ้ง นักศึกษาจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ ข้อความจะแจ้งรหัสนักศึกษา ตามด้วยเลขอ้างอิงการลงทะเบียน และข้อความว่าลงทะเบียนเรียบร้อย
ในการลงทะเบียนทางโทรศัพท์พื้นฐานนั้น เราใช้อุปกรณ์หรือเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า ไอ วี อาร์ หรือ Interactive Voice Response System ซึ่งเป็นระบบถามตอบนะฮะซึ่งสามารถที่จะสื่อสารกับมนุษย์นะฮะกับตัวเครื่องจักรได้นะฮะในการลงทะเบียนผ่านระบบ ไอ วี อาร์ นั้นเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งก็คือใช้โทรศัพท์พื้นฐานก็ได้ หรือใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้ ในการลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์พื้นฐาน หรือโทรศัพท์ที่ใช้ที่บ้านนั้นเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีแป้นพิมพ์ที่เป็นตัวเลขตัวอักษรเหมือนกับโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแปลงรหัสนะฮะจากตัวเลขให้เป็นตัวอักษรของมหาวิทยาลัย เช่นตัว A นะฮะนักศึกษาจะต้องกดสองหนึ่ง ตัว B นักศึกษาต้องกดสองสองนะฮะเท่ากับตัว B เพราะฉะนั้นนะฮะในการลงทะเบียนเช่นลงทะเบียนกระบวนวิชา เอ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สิ่งที่นักศึกษาจะต้องกดจากโทรศัพท์พื้นฐานก็คือ สองหนึ่ง เท่ากับ A ครับ สองสาม เท่ากับ C แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เท่ากับลงทะเบียนวิชา เอ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เริ่มต้นด้วยการโทรไปที่หมายเลข ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็จะได้ยินระบบตอบรับว่า ระบบสอบถามข้อมูลทางโทรศัพท์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้กดหมายเลข สาม เข้าสู่เมนูข้อมูลการลงทะเบียนเรียน และกดเลข หนึ่ง เพื่อลงทะเบียนเรียนทางโทรศัพท์ จากนั้นให้กดเลขรหัสนักศึกษา ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และตามด้วยวันเดือนปีเกิด ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกครั้ง จึงจะได้ยินระบบตอบรับ ให้เลือกกดหมายเลขหนึ่งหรือสอง เมื่อรอระบบตอบรับ ให้กดรหัสวิชาที่เลือกลงทะเบียน ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เมื่อฟังระบบตอบรับว่าการกดรหัสวิชาถูกต้อง ให้กดสองเพื่อยืนยันการลงทะเบียน หลังจากยืนยันจนครบกระบวนวิชาที่เลือกลงแล้ว ให้กดหมายเลขสามเพื่อสิ้นสุดและยืนยันการลงทะเบียน ระบบจะยืนยันการลงทะเบียน และทวนรายการให้ฟังถึงจำนวนรายวิชา ค่าลงทะเบียน ให้เรากดหมายเลขหนึ่งเพื่อยืนยันการหักบัญชีธนาคาร ระบบจะแจ้งสถานที่รับใบเสร็จรับเงินให้ทราบ จึงจะถือว่าการลงทะเบียนเรียนเสร็จสมบูรณ์ค่ะ วิธีการลงทะเบียนเรียนมีถึงสี่ช่องทางค่ะ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วนะคะ สำหรับการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง